อ่าใหม่วันนี้มาร่วมงานเปิดต้นคริสต์มาสกับ Bvlgari เป็นไงบ้าง
ดีใจมากๆค่ะ ก็ทำงานกับ Bvlgari มา นานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสของเขาในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ที่ร้านของพารากอนก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนต้องมาเช็คอินกันค่ะสวยงามมากทำคอนเทนต์กันได้เต็มที่เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขนะคะ ก็มากันได้เยอะ ๆ ค่ะ ที่ต้นไม้เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสต้นนี้ของ Bvlgari ค่ะ
มันดูว้าวซ่าต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างอันนี้มันมีวิบวิบวับวับ
ครั้ง หมายว่ามันทุกครั้งการดีไซน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่สวยงามมากค่ะ
เขาดูแบบเรียบหรู
เออใช่ปีนี้เรียบหรูนะ ปีที่แล้วจะเป็นเป็นเอ่อสเปกติเป็นน้องงูนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแบบ traditional หน่อยเป็นต้นคริสต์มาสจริง ๆ เลยค่ะ ก็สำหรับคนที่มาทำคอนเทนต์นะมาได้เลยค่ะ ต้นของ Bvlgari ที่ลานพารากอนนะคะ
เราจะได้เห็นคอนเทนต์ของดาวิกาบ้างไหมคะ
คริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนเพราะว่าจะมีรูปลงแน่นอนค่ะ
เออ
คนเดียวหรือเปล่าคะ
อุ๊ย
จ๋า
รูปลงกี่คนคะคนเดียวหรือว่าเอ๊ยยังไง
น่าจะคนเดียวนะคะ เพราะว่า
โต้
ชวนลุงแล้วแล้วลุงบอกว่าพักแล้วไม่ทำไม่
เออ
ไม่ถ่ายรูปด้วยแล้ว
เห็นตั้งแต่ฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนพี่เต๋อก็ไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะหลังๆถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่ผ้าคลุมแล้วใส่แว่นดำ
โต้
เออ
very simple แล้วค่ะตอนนี้ใช่แต่ว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังชอบทำคอนเทนต์อยู่ค่ะ
เออ เออทำไมฝากคนเชิญชวนมาเที่ยวงานเปิดดูต้นคริสต์มาส
ได้ค่ะ ก็มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ
ตรงกลางลูกอาจจะ
อ๋อตรงกลาง มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปคอนเทนต์กับต้นคริสต์มาสของ Bvlgari ได้ที่ลานพารากอนค่ะมากันเยอะๆค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับอ่ะ ละครบ้างเมื่อวันก่อนเปิดตัวเนาะเขาบอกว่าเวอร์เกินดาวีมาแล้วเขาบอกงี้
สวยจึ้ง comeback แล้ว
ขอบคุณมากค่ะก็เอาจริงๆใหม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลย แล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น เอ่อตัว teaser ด้วยค่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาหยอดมานิดเดียวเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
เออ
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะไปถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆออกชื่อได้แล้วเหรอคะ
เออ เออจริงๆชื่อยังไม่ออกไงแต่ว่านี่ช่อง
ได้แล้วเลยเหรอคะ
แล้ว
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
ได้เหรอคะ
เออนักข่าวใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเองเออ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอย
พูดได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง
เออ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่
เออ
เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
เออ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ
ฝึกไหมต้องฝึกไหมต้องฝึกไหม
ซึ่งจริงท่า ท่ามันค่อนข้างยากเนาะกับการต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆ ถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้ว ซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะใหม่ก็พอจะทำได้คือตอนที่พี่ เอ่อทางช่องถามถามพี่ก้าวมาค่ะใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะพร้อมค่ะพร้อม
หลายคนดูมันแบบโอ้โหมันดูแบบสวยแต่ว่าแบบยากแต่ละเป็นยาก
ปวดหลังมากทุกคน
เออ
ปวดหลังมากๆเอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ใหม่อะทำอยู่ครึ่งวันนะคะ เพราะที่กับ teaser อะค่ะ
ซีนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลังเพราะว่าแบบ ใหม่มันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
ซึ่งหลายคนคือตั้งตารอให้เห็นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะก็อย่างแบบ พี่ฟิล์ม พี่ตุ้ยแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะ มันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะใหม่ยังชอบเลย
อย่างนั้นตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้วเลย
เปิดปีหน้าค่ะ เปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
อ่าก็คืออันนี้เป็นแค่ถ่าย teaser
ใช่ค่ะใหม่ใหม่แวะไปถ่ายหนังก่อนเรื่องหนึ่ง แล้วค่อยมาถ่ายเรื่องนี้
เออ
เออ
ลดนะ
มีความมี
ใช่ค่ะ
เออตอนลดนะ
ความแวะก่อนเหรอ
โอ้ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกอยากทำโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ไม่อยากถ่ายพร้อมกันเลยก็เลยไปถ่ายหนังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโปรเจกต์
ก่อน
ค่ะ
ก็ฝากฝากแฟนๆเนาะ
ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าใครเห็น teaser แล้วชอบก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ ดีใจมากค่ะ ทุกครั้งที่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆอยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออ ไปที่ละครชีวิตบ้างดีกว่าค่ะ เออ เมาดีเมาใจเขาบอกว่าหวานเกิน
อืมงงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น
เออเอ๊ะ หมายถึงคู่เราหมายถึงคู่เราใช่ไหมหรือหมายถึงคู่อื่น
คู่ลิลลี่กับพี่ชินไงโอ้ทำไมหวานขนาดนั้น
เออ เออ แต่ก็แต่คู่เรามีโดรนนะ มีบินโดรนนะ
เออ
เออ
งงมากเลย ใช่ค่ะ มันมันเป็นแพ็กเกจที่
เออ
ที่โรงแรมเขาสาเราเราสามารถจองที่โรงแรมได้ค่ะเขามีตากล้องประจำโรงแรม
เออ
ใช่
แล้วภาพเออ
แต่ซีนนั้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งอยู่นะ
เหมือนมากเลยทุกคน
เออ
เหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มี
เพื่อนแซวเต็ม
แล้วกลัวกลัวเขาคุกเข่าไหมจังหวะนั้น
รู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้คุกไม่ได้ คุกไม่ได้จริงๆปวดเข่าอยู่คุกไม่ลงค่ะพี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
เออ พี่กาวิ่งมาขอวิ่งมาไม่ได้ไปด้วยเหรอ
<laughs> มาเตะเหรอเตะเหรอตัดขา
ตัดเตะตัดขาเลยวิ่งมาจากประเทศไทย ถ้าคุก
เออ เออ แต่หลายๆคนก็ดูจะเชียร์แบบมิวสุประสิทธิ์เองเขาบอกว่าแบบเออเกือบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์หมดเจพิทัศน์ด้วย เออ
เอาจริงๆละเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะ
อ่า อ
เชียร์ ใคร
Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว
เออ
แต่งกันเลยทุกคน
เออ
แต่งเดี๋ยวนี้
เชียร์คนไหนเชียร์คนไหนต้องระบุด้วยเออ
ทุกคนเลย
เออ
เพื่อนหนูทุกคนคือมันอยู่ในวัยที่แบบ ถ้าใครพร้อมก็ เขาร้องเพลงดังเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบพร้อมก็สามสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีความรักที่มั่นคงเลยใหม่ก็จะแบบเชียร์นะ เราเชียร์เรา support
แล้วเราล่ะคะพร้อมหรือยัง
สักพักเลยค่ะ จริงๆพร้อมตั้งแต่แบบเลขเลขสองแบบยี่สิบกว่าๆก็พร้อมแล้วค่ะแต่ ยังไม่ถึงเวลา
เออ
พี่เต๋อเองเขามีขอเรื่องตรงบ้างไหมว่าเขาจะคุกเข่าเมื่อไหร่ พี่เต๋อเกินจากที่เราแบบว่าแท็กบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังเลยค่ะยังยังยัง
ยังแต่หลายคนบอกวันนั้นกระเป๋าพี่เต๋อดูตุงๆมีแหวนหรือเปล่า
อุ๊ย
โอ๊ย
กระเป๋ากางเกงหรือเปล่า
หรือมีอะไรแบบที่เราไม่เห็น
เออ
ที่เราไม่เห็นในคลิปหรือเปล่า
เอ๋
ไม่มีจริงๆทุกคนไม่มีเลย
เออ
เป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะทำคอนเทนต์เอาจริงๆทุกอย่างที่ทำในในคลิปนั้นนะคะตากล้องเป็นคนบีบหมดเลย
เออ
โอเค
ใช่
จังหวะที่เดินเข้ามากอดก็บีบ
มัน ใช่เพราะว่าตากล้องอ่ะอืม เหมือนเขาถ่ายให้ทุกคู่ที่ไปโรงแรมเนี้ย ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าเออ can you can you หมุนตัวผู้หญิงวิ่งเข้าหาการเดินหากล้องอะไรเงี้ยคือเขา very professional ค่ะเราก็แค่ทำตาม
ไม่ใช่พี่เต๋อบีฟใช่ไหมคะ
no
เออ
พี่เต๋อพี่เต๋อไม่ค่ะไม่บีบแต่เราก็ทำตามที่ตากล้องบอก
ก็แปลว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนแต่แบบว่าค่อยบอกทีหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออ
พี่ถ้าหนูมีนั้นตะโกนเลยหนูไม่
ว้า
ไม่แต่ว่าคอนเทนต์ไม่ขนาดนี้แล้วถ้าจริงๆมันจะต้องยิ่งใหญ่
ถ้าเออ
ขนาดไหนอะพี่ใหม่
ขนาดไหนอะ
น้อยเลย
หลายคนคาดหวังแล้วนะว่าดาวิ
อย่าคาดหวังเลยค่ะทุกคน คาดหวังเลยค่ะโอ้โหน่าคาดหวังมาก ยังยังแต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังอีก
หน้าเหมือนรอพลาด
เออ
นานเลยอีกนานเลยรอเพื่อนๆเราไปก่อน
เออ จริงเราจริงเราดีใจไหมพอแบบมันแค่มีรูปประมาณนี้ออกมาคนก็เชียร์ให้แต่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจนะคะคือใหม่แบบใหม่รู้สึกว่าการที่คนสองคนคบกันแล้วแบบ มีหลายๆคนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะค่ะดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเราก็
เออเราแป๊บนึงนี่แป๊บนานไหม
แป๊บแบบ
แต่ยาวนะ
นานเลยค่ะนานเลยค่ะมีมีโปรเจกต์ที่ต้องทำกันอีกทั้งคู่เยอะมากเลยค่ะใช่หลายอันเลยช่องวันก็น่าจะรู้
อุ้ยเราต้องวันค่ะ
เพราะว่า รีบรีบแต่งไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครเล่นละครให้นะว่า
เออ
เรื่องจริงอ่ะแป๊บไปเลยนะคะ
เออ งั้นยังไม่ให้แต่งสักวันละเอาละไม่ให้แต่งละ
ยัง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  ยังยังยังใช่ได้
ไม่เกี่ยวกับช่องวันนะเป็น
พี พี ที วี ก็ได้นะ
ว้า อยู่แล้ว
ได้เลยทุกช่องค่ะเป็นอิสระ
ไอ้อย่างอย่างด้วยความที่เราสวยขนาดเนี้ยเราสร้างความมั่นใจเขายังไง ว่าแบบถึงยังแบบไม่อยากยังไม่แต่งอย่างเงี้ยเออได้สร้างความมั่นใจเขายังไงไหมว่ารัก
ทำไมพี่มีคนเดียวฝั่งเนี้ย
คนเดียวเพราะว่า
เขาไม่มีพวกค่ะเขาไม่เขา
ไม่มีพวก
คือ
ไม่
พวกเราไม่พอพวกนั้นไม่ถูกกัน
ตอนเนี้ย ว่าทำไมพี่อยู่คนเดียวฝั่งนี้
เรา เราทุกคนหนีเขาค่ะใหม่
ไป
เกิดอะไร
เขาไม่เลย แกเลือกฝั่งเลยแกเลือกฝั่งเลย
เร็วมาเร็วมาตอบเร็ว เขาก็ตอบแล้ว
ควรตอบฝั่งนี้ไหมคะ
ตอบ
อ่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เอาลืมละ เราสร้างความให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างหรือว่าแบบด้วยความที่แบบเลยไม่ยังยังไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่เมลแย่เลยอะไรนะ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆเอาไปเลิศ
โอ้ช็อตอีพีออฟแบบ
เออ
ก็ก็ก็สร้างความมั่นใจว่าที่ไม่แต่งกันเหรอคะ
เออ
ไม่คือเราก็เราคือเราต่างคนต่างมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ใช่รอแค่เวลาที่มันใช่
เออ
แค่นั้นเลย
โอเค
เออเออ ก็คือว่ายังไงในอนาคตต้องต้องเป็นต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้นสำหรับพี่เต๋อก็ต้องเป็นใหม่เท่านั้นอย่างนี้ถูกไหม
ไป เออ
ใช่ค่ะณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ
เก่งได้ละ
มาเขาทำเรื่องวันเกิดแม่ วันเกิดแม่
เออ
โอ้ยสนุกมากวันนั้นอะค่ะใหม่เห็นแม่ใหม่มีความสุขว่าใหม่ก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยอะคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุสามขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งอ่าเราเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถ จัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะก็เอาจ้างคณะลิเกที่คุณแม่ชอบตอน ที่ดูแต่สมัยก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จ้างมาให้เล่นที่บ้านค่ะก็ อ๋อใช่พี่พี่รู้ใช่ไหมคณะเนี้ยดังมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่มาเล่นให้ด้วยแล้วก็มาเล่นให้ที่บ้านค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยค่ะ
บอกว่าดิวดิวไว้ตั้ง หลายเดือน
เจ็ด เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนใช่ค่ะ
คือคิวเขาแน่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า โอ้โหหมายหมายว่าเป็นหนึ่งในคณะลิเกที่แบบเป็นเป็น top ของประเทศไทยอะค่ะดังนั้นแบบเขาคิวเยอะมากค่ะแล้วใหม่ก็เวลาติดต่อไปเราก็ติดต่อว่ามาเล่นงานวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลสุดท้ายก็ สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้นี่เป็นอะไรที่ยากมาก
เออ
ใช่เพราะว่าแบบคุณแม่ก่อนหน้าจะเป็นก่อนหน้าที่จะวันเกิดอะค่ะ คือคุณแม่เขายังไปดูอยู่เลยอ่ะยังนั่งรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปดูอยู่เลยอะค่ะใช่ไปก็แบบไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปดู
เออ
ทำเนียนทำเนียน
เพราะว่าเขาจะเขาจะมาบ้านเราอยู่แล้วไงบอกไม่ต้องไปดูหรอกแม่เดินทางไกลอันตรายแม่บอกแม่จะไปแม่ชอบไปก็อ่า โอ้แต่ แม่ใหม่อ่ะ ติดหนักมากเลยอ่ะ
เออต้องมีแบบเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ตกใจมากไม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย ติดติดหนักมากทุกคนแบบพอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือนเหมือนระนาดดังอะไรเงี้ย
เออ
แม่หนูเหมือนอยู่ไม่นิ่งแล้วอะคือ วิ่งไป เอ ที เอ็ม อะ แบบไม่รู้ละสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่ วันนั้นเปย์ไปสามหมื่น
โอ้
สามหมื่นสามหมื่นแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงละค่ะหนูแบบแม่ มามี รีบกลับเลยค่ะ
เดี๋ยวกลัวไปหลงพระเอกลิเกนะทำไงนะ
โหจริงๆถามว่าหลงไหมน่าจะหลงมาตั้งแต่ใหม่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าดูมาจนใหม่อายุสามสิบปีอ่ะ ก็ดูมาตั้งแต่ใหม่สามขวบอย่างเงี้ยก็คือแบบ แต่ความสุขของเขาอะค่ะเขาจะทำอะไรให้เขาทำเถอะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว เราก็ support แม่เต็มที่
เออ
อย่างอย่างแม่ได้บอก
เราก็กดเงินให้เผื่อด้วย
โอ้ใช่
เผื่อไปติปด้วย
วันนั้นชั่วโมงสามหมื่นใช่ไหมถ้าปล่อยเป็นชั่วโมงนี่สามแสน เออ
จริงๆ <laughs> จริงๆแม่มีความสุขมากดีใจมากค่ะดีใจ
เอ อ
เออ
มาก
คุณแม่เขาบอกอะไรกับเราบ้างว่าทำให้เขาขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
อืมเขาก็โอ้โหเขาบอกรักหนูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบเออเขารักหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าจะโทรไปอวดที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โทรไปอวดญาติๆแบบเธอนี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเห็นแม่ดีใจแบบกรี๊ดออกมาก็ดีใหม่ดีใจมากๆค่ะ
นานนานๆแม่จะออกสื่อ แต่งเต็ม
โอ้เขาไม่ยอมออกสื่อเลยค่ะเขาไม่ยอมออกสื่อใดๆเลยแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบใหม่จ้างช่างให้ใหม่ซื้อชุดให้แล้วก็ใหม่แบบให้คนมาเก็บไซส์ให้คือแบบทำให้คุณแม่หมดเลยอะค่ะให้เขาสวย
ต้องให้ออกแล้วล่ะของออก
ที่สุด คือให้เขาสวยที่สุดเพราะว่าคนที่เขาแบบชื่นชม จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
โอเคเรียบร้อยครับ